Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็วันนี้นะคะอยู่กับพัดในเกม Utopia Origin นะคะ เหมือนเช่นเคยเลยนะ หลังจากที่ห่างหายจากคลิปแล้วก็ stream ไปนานมากเลยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ช่วงนี้ดีช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เกมก็คือแบบว่าน่าเบื่อมากไม่มีอะไรใหม่เลยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ได้ทำการอัปเดตเกาะใหม่ที่ทุกคนรอคอยกันเข้ามาแล้วนะคะ นั่นคือเกาะ Underwater อันนี้ มันเป็นเกาะใต้น้ำนะคะ ที่จริงมันไม่ได้ชื่อนี้หรอกแต่ว่าพัดแบบเออจะเรียกว่า Underwater เนาะเพราะว่ามันเป็นเกาะใต้น้ำอ่ะ มันเป็นครั้งแรกของเกมนะคะ ที่มีการอัปเดตเกาะใต้น้ำเข้ามาแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย รวมถึงอันนี้นะคะ คือเป็นใจความหลักสำคัญที่เราจะพูดในคลิปนี้เลยนะ ก็คือเกราะใหม่นะคะ อันเนี้ยมันเออจริงๆเรียกว่าเกราะใหม่ก็ไม่ได้นะคะ แต่คือต้องเรียกว่าเป็นการอัปเกรดเกราะนะคะ ระบบอัปเกรดเกราะแบบใหม่นะคะ ให้มันแบบเหมือนเสริมเกราะให้ยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะ โดยเกราะที่เราเอามาทำตรงนี้มันจะกลายเป็น Abyss Varia นะคะ หรือว่าเป็นเกราะแบบ วาเลีย แต่ว่าเพิ่ม option เข้าไปนั่นเองค่ะ ซึ่งของที่ใช้ craft เนี่ยก็เป็นของที่เกิดจากแบบที่ Underwater หรือว่า map ใหม่ใต้น้ำกันหมดเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูว่า map ใหม่เป็นไงเนี่ยก็ไปดู stream ก่อนหน้าพัดได้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแร่ที่เราจะขุดที่ใต้ทะเลนะคะ ต้นไม้นี่ก็ตัดที่ใต้ทะเลเช่นกันค่ะ แล้วก็อันนี้หนวดปลาหมึกเนี่ยก็จะต้องตีจาก monster ใต้ทะเลนะคะ พวกหอยปูปลาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกระดูก ไอ้กระดูกอันนี้ก็คือสามารถเก็บได้ที่พื้นทะเลทั่วไปเลยนะคะ คือของเนี่ยมันมีอยู่ทั่วๆ ไม่ค่อยที่จะแบบว่าหายากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ยากก็คือการที่เราต้องแย่งชิงกันหาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าอย่างเซิร์ฟที่พัดอยู่ตอนนี้ก็คือพี่จีนได้ควบคุมพื้นที่ไว้หมดแล้วนะคะ เปิดแดงเฝ้าของกันแล้วก็อาจจะฟาร์มลำบากกันนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบฟาร์มไม่ได้เลยนะ เพราะว่าพัดก็ไปฟาร์มอยู่ ซึ่งในการอัปเกรดนี้นะคะ ก็จะมีของที่อัปเดตเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพัดจะขอพูดถึงเรื่องการทำเกาะ Abyss ก่อนเนาะ อันนี้พัดจะเลือกว่าเป็นการเสริมเกาะหรือว่าอัปเกรดเกาะเก่านะคะ พัดก็ขอใช้คำนี้เนาะ เผื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะงงๆนะคะ แล้วก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวัตถุดิบในการใช้แล้วก็อันนี้จะเป็นเกาะเก่าของพัดนะคะ ขอบอกเลยว่าพัดเนี่ยทำใจยากมากนะคะ ที่จะเอาเกาะนี้มานะ เพราะว่าการทำเสริมเกาะอันนี้เนี่ยมันก็คือเราจะต้องนำเกาะเก่าของเราเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการค้าเพื่อให้ได้เกาะอันใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งเกาะอันนั้นเนี่ยมันก็จะทำการล้างออฟล้างทุกอย่างสถานะ status ของของใหม่หมดเลย ซึ่งเกาะเก่าของพัดเนี่ยคือ status มันค่อนข้างที่จะแบบเป็น high stat คือแบบ stat สูงเลยนะคะ เพราะว่ามัน stat สูงอ่ะ คือบวก เอช พี เจ็ด บวกอะไรอย่างเงี้ย แต่คือถ้าสมมติว่าให้พัดขายไปตอนนี้นี่พัดก็ต้องไปหาซื้อมาใหม่อีกอะไรอีก พัดก็เลยเออไม่เป็นไรช่างมัน ถือว่าเป็นการแบบว่ายังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยโอเค ก็ต้องยอมนะคะ นี่ลองดูนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบเออรู้จากสายเกาะก็น่าจะพอดูนะว่าเกาะที่มีอยู่เนี่ยคือแบบ มันค่อนข้างแบบดีมากเลยนะคะ อันนี้พัดก็ซื้อมาจากเพื่อนอีกคนนึงค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่จำได้นะคะ เมื่อคลิปตอนที่พัดทำหมวกวาเลียรีเจนเนี่ยพัดทำได้มาสองอันใช่ไหมพัดก็จะเอามาใช้ด้วย แต่ว่าอันเนี้ยคือพัดตีบวกพังไปแล้วนะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยพัดได้ให้น้องคนที่รู้จักกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยเหลือแบบแค่อันเดียวนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาทำการอัปเกรดของมันด้วยเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ในการคราฟนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมพี่ฟาร์มไวจัง ก็คือ เอ่อฟาร์มจากตลาดด้วยนะคะ <laughs> ก็คือไม่ได้ฟาร์มเองทั้งหมดนะ ก็ส่วนหนึ่งฟาร์มเองบ้างนะคะ แล้วก็ไปฟาร์มจากตลาดด้วยการใช้ทองซื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกนนะคะ พัดจะเรียกว่าเป็นแกนละกันนะ ถ้าคนอื่นเรียกเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็แล้วแต่นะคะ พัดจะเรียกว่ามันเป็นแกนละกัน เราก็ต้องทำแกนก่อนนะคะ เดี๋ยวพัดจะต้องไปย้ายโต๊ะมาก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็คงจะได้ทำเกราะตรงนี้กันยาวๆเลยนะคะ คืออันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเราอะเล่นเกมยาวๆพัดคิดว่ามันต้องใช้ยังไงมันก็ต้องอัพอะ คือถ้าเกิดใครที่ไม่อัพเนี่ยก็คือจะเสียเปรียบค่อนข้างมากนะ เพราะว่าเกราะเนี้ยมันถึกขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะคะทุกคน เลือดก็บวกเยอะมากนะคะ แล้วก็ status อะไรเนี่ยมันก็เปลี่ยนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จากที่แบบมี status เขียวที่บวก เอช พี บวกเจ็ด ตอนนี้ก็คือเป็น เอช พี บวกแปด เพราะฉะนั้นพัดคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรต้องทำนะคะ เมื่อแบบว่าเริ่มมาถึงเลเวลที่ใช้ของแบบ วาเลียแล้วนะ เพราะถ้าไม่ทำเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบคนอื่นที่เขาทำนะคะ เพราะว่าอาวุธใหม่หนึ่งเลย อาวุธใหม่ก็คือจะแรงขึ้นด้วยนะ แล้วก็พวกแบบอาวุธใหม่แรง แล้วก็ monster ที่เกาะใต้น้ำนะคะ ถ้าเกิดใครไปสำรวจแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามันตีแรงมากนะ เพราะฉะนั้นเกาะอันนี้คือเหมือนมันจะมาช่วยตอบโจทย์นะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะแบบทำให้เราถึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวพัดก็จะ craft เป็นเอ่อแกนไปก่อนนะ มันในการ craft เอ่อชิ้นส่วนของเกราะอันนึงนะคะ ก็จะใช้แกนทั้งหมดสองอัน ซึ่งมันก็จะน้อยกว่าตรงพวกเอ่อดาบนะคะ ดาบแล้วก็พวกอาวุธอะไรเงี้ยก็จะใช้เยอะหน่อย แต่คลิปเนี้ยพัดจะพูดถึงเกราะก่อนเนาะ ส่วนดาบเนี่ยพัดก็จะแยกเป็นอีกคลิปให้นะคะ คือต้องบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะพลาดได้นะคะ เพราะว่าพัดเนี่ยมีข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนี่ยของเกมมาบอกด้วยนะคะ แต่จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปเนาะ ตอนนี้นะคะในตัวพัดก็คือสามารถคราฟอุปกรณ์ได้นะคะสองส่วน เอ้ย สองชิ้นด้วยกันนะคะ นั่นคือตรงหมวก ก็เดินไปที่เครื่องคราฟเลยนะคะ อันเดิมเลยนะที่เราใช้ในการทำเกราะเนาะ แต่ว่ากดเข้ามาตรงโหมดนี้นะคะ Advanced Armor นะ ก็คือเราจะมาทำการอัปเกรดเกราะกันนะคะ ก็ชิ้นส่วนอุปกรณ์ในการ craft ก็ตามนี้เลยนะคะ ส่วนหาจากไหนเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวพัดจะกดตรงนี้นะคะ สีขาว ตรงสีขาวเนี่ยก็คือเราจะต้องใส่เหมือนกับว่าเป็นวัตถุดิบหลักของเราลงไปนะคะ เป็นแกนในการทำนั่นก็คือหมวกวาเรียนั่นเองนะคะ ของพัดเนี่ยจะใช้เป็นวาเรีย Regen เลยนะ ซึ่งมีอยู่สองอันนะคะ ก็ตอนที่มันจะให้เลือกเนี่ยมันก็จะบอกนะว่าแบบ status อันนี้นะที่เรากำลังจะทำเนี่ยเราก็ให้เรากด confirm อีกทีนึงนะคะ พัดก็จะเลือกไปอันนี้นะคะ แล้วก็มาเริ่มการ craft กันเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นตามที่เราคาดเอาไว้เลยนะคะ นั่นก็คือการที่เราใช้วัตถุดิบแบบไหนเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ เช่นเราใช้หมวก Regen มันก็จะออกมาเป็นหมวก Regen นะคะ นี่ใบแรกของพัดมาแล้วนะ ก็ orb เขียวที่ได้มานะคะ ก็คือบวก Defense สามนะ ก็คือถือว่าไม่แย่ก็ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันบวกป้องกันเนาะ หมวกที่ดีเนี่ย ถ้าไม่บวก เอช พี ก็ต้องบวกป้องกันนะคะ มันถึงจะเป็นหมวกที่ดีนะ เดี๋ยวพัดจะมาลองทำอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่ค่อนข้าง high stat แล้วก็ทำใจยากอยู่นะคะ ในการที่จะ craft แล้วก็นั่นแหละอย่างที่พัดบอกนะ ว่าไม่มีทางเลือกยังไงเราก็ต้องทำอยู่ดีใช่ไหม ต่อให้เราขายไปตอนนี้ยังไงเราก็ต้องไปหาซื้ออันใหม่มาทำ เพราะฉะนั้นก็พัดไม่อยากเสียเงินเพิ่มไปหาซื้อใหม่แล้วก็เลยอะทำไปเลยนะคะ จะได้แบบจบๆไปเนาะ โอเค ก็กด make ไปค่ะ แล้วก็เลือก advanced armor นะ แล้วก็เลือกเป็นหมวกวาเรียอันนี้ แล้วก็กดตรงสีขาวนะคะ อันนี้จะเป็น ดูก่อนนะคะว่าของพอไหม กดเข้าไปแล้วก็เลือกนะคะ แล้วก็ craft เลยแบบ ไม่มีอะไร craft ไปเลยค่ะ นี่ได้ออกมาเป็น Regen นะคะ ก็มาดู status กัน อืม ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นแบบ basic เลยนะ ไม่ได้มีแบบพิเศษอะไรมากมายนะคะ เป็นเริ่มต้นปกติเลยนะคะ แต่ยังไงมันก็ยัง clean อยู่ เพราะฉะนั้นพัดจะขายมันทั้งทั้งที่แบบ clean แบบนี้แหละ เพราะว่าคนเนี่ยก็จะนิยมซื้อของที่เป็น clean แล้วก็ไปตีบวกเอาเองอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพัดจะไปทำให้ครบทุกส่วนนะ แล้วกลับมาดูอีกทีว่าเป็นยังไงค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะ สำหรับส่วนเกราะเนี่ยก็ไม่ได้มี status อะไรที่แบบว่าหวือหวามากนะคะ ก็เป็นเกราะธรรมดาทั่วไปนะ อ่า แล้วก็จะเป็นกางเกงนะคะ ส่วนกางเกงเนี่ยก็จะมีเป็น speed นะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่มันค่อนข้างโอเคอยู่นะ น่าจะแบบพอมีราคานะคะ แต่ว่าพัดก็คงไม่ได้ไปขายนะคะ เพราะว่าพัดอาจจะเอาไปใช้เอง ที่เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยนะคะ ตอนนี้เกราะที่ทำมาใหม่แล้วเนี่ย status เนี่ยบวกเพิ่มขึ้นไปเยอะมากเลยนะคะ ในเรื่องของ Max เอช พี แล้วก็ Defense นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกเลือดหรือว่าพลังป้องกันเนี่ย การที่เราเอาไปเสริมเกราะเนี่ยมันบวกเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะให้ทุกคนเนี่ยดูอันเก่าก่อนนะ ตอนที่ยังไม่บวกนะคะ ว่ามันเท่าไหร่ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น Legend Varia ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ตอนปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น Legend Abyss Varia นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเกราะใหม่ที่เราทำการเสริมมา จะเห็นได้ว่า Max เอช พี เนี่ยบวกเพิ่มจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็น สองร้อยยี่สิบ เลยนะคะ บวกเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย ต่อไปก็เป็นเกราะค่ะ ส่วนเกราะเนี่ยก็จะเพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบห้า มาเป็น สามร้อยแปดสิบ นะคะสำหรับ Max เอช พี และต่อไปก็คือกางเกงค่ะ บวก Defense จาก สี่สิบสี่ เป็น ห้าสิบหก นะคะ อันนี้ที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยยังไม่พูดถึงออฟลองนะคะ ที่เราจะต้องไปตีบวกกันเองอีก แค่ status หลักนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาให้มากๆแล้วนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องอัปเกรดนั่นเองค่ะ พวกเกราะอื่นๆนะคะ ที่เป็น epic อื่นๆเนี่ยก็สามารถเสริมได้เช่นกันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Legend เท่านั้น เพียงแต่ว่า Legend เนี่ยพัดเอามาให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ ว่าแบบถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอันสูงสุดเลยนะคะ เป็น Varia และเป็น Legend เนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่เนาะ นี่นะคะ ก็เอฟเฟกต์มันก็ยังคงเดิมนะคะ จะมีแสงออกมาแบบนี้ แต่คือมันจะเปลี่ยนสีเกราะจากสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีออกฟ้าๆแบบน้ำทะเลหน่อยนะคะ ตอนนี้อาจจะแบบมองเห็นไม่ชัดนะ เดี๋ยวเราดูตอนเช้านะคะ เดี๋ยวพัดเอาให้ดูว่ามันจะเป็นสียังไงนะ นี่นะคะ ตอนเช้ามันก็จะสีประมาณนี้นะคะ จะมีความแบบฟ้าๆสว่างๆ เป็นแบบโทนน้ำทะเลมากกว่านะคะ ดูสวยกว่ากันเยอะเลยนะ เพราะว่ามันดูสดใสดีนะคะ ถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินหม่นๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอันใหม่เนี่ยก็จะออกไปทางสีฟ้าค่ะ ซึ่งแบบว่าควันเคินอะไรก็คือสวยอยู่แล้วแหละสำหรับเอ่อชุด Legend เนาะ ถ้าใครที่แบบมีงบหน่อยก็แนะนำมากเลยค่ะว่าเออให้มีไว้สักชุดนะคะ เพราะว่ามันถึกมากและเดี๋ยวพาจะพูดต่อไปนี้ด้วยเอ่อเลือดนะคะ ให้ดูเลือดว่า standard start เริ่มต้นเลยเนี่ยคือ แปดร้อย นะคะ แปดร้อย หมดเลยนะ ถ้าเป็นชุด Varia Legend ที่เอาไปทำเสริมเกราะ Abyss นะคะ มันจะเริ่มต้นที่ แปดร้อย เลย แล้วถ้าเราไปตีบวกอีกมันก็จะบวกเพิ่มไปอีกนะคะ ถ้าบวกได้ status ดีๆก็จะยิ่งบวกเยอะเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวพัดจะทำให้ดูอีกอันนึงนะคะ เป็นเกราะ Varia ปกตินะคะ เป็น epic ธรรมดาเลยนะ อันนี้นะคะ เริ่มต้นเนี่ย status จะอยู่ที่บวก เอช พี หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าหลังที่เราอัพแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นเท่าไหร่นะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็มาดูกัน เป็น สองร้อยห้า นะคะ บวกเพิ่มมาอีกประมาณ เจ็ดสิบ เลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเกราะอันเนี้ยบวก Max เอช พี แปด ด้วยค่ะทุกคน คือตอนบวก Regen ถ้าได้แบบนี้นะ คือโอ้ งามมาก แต่คือมันดันมาติด Max เอช พี แปด ที่เกราะ Epic ธรรมดานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็พัดจะเก็บไว้ใช้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกราะส่วนอกนะคะ ธรรมดาเลยนะคะ เป็น Epic วาเรียปกติทั่วไป แต่ว่าส่วนกางเกงเนี่ยพัดจะยังไม่ทำนะคะ เพราะว่าพัดของไม่พอ ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ เลือดนะคะ Max เอช พี ก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งก็เยอะขึ้นมามากๆเลยเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ที่เราเกริ่นกันไปตอนต้นคลิปแล้วนะคะ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดเข้ามาตรงกระเป๋านะคะ แล้วก็ลองสังเกตของในกระเป๋าดูนะคะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่ามันจะมีลูกกุญแจเล็กๆล็อกอยู่นะคะ ซึ่งลูกกุญแจเนี้ยเนี่ยมันหมายถึงว่าไอเทมที่มีลูกกุญแจอันเนี้ยเนี่ยคือมันจะไม่สามารถ drop หรือว่าตกได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยก็คืออย่างเช่นกล่องสัตว์นะคะ มันสามารถ trade ได้เอาให้เพื่อนได้แต่ว่ามันจะไม่ตกนะคะ เวลาที่เราตายเนาะ เพราะมันมีลูกกุญแจล็อกเอาไว้นะคะ ซึ่งเกราะใหม่นะคะที่ได้ทำการอัปเกรดแล้วนะทุกคน หลายคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตเห็นนะคะ รวมถึงพัดด้วยเนาะ ก็มีน้องในเผ่านะคะ สังเกตว่าไอ้เกราะเนี้ยมันมีลูกกุญแจด้วยนะคะทุกคน ซึ่งก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าถ้ามันมีลูกกุญแจแสดงว่ามันไม่ตกใช่ไหม ก็เดี๋ยวพัดจะพิสูจน์ให้ดูนะคะ ว่ามันจะตกหรือเปล่าเนาะ แต่ตอนนี้มันมีบัฟอยู่นะคะ เดี๋ยวพัดขอไปเอาบัฟออกก่อนนะคะ แล้วมาดูกัน อันนี้นะคะก็ได้เอาเกราะเอาไว้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆพัดก็ไม่ได้เป็นคนที่สังเกตเห็นนะคะ แต่ว่าน้องๆในเผ่าเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่ามันมีลูกกุญแจ แล้วก็บอกว่าลองดูแล้วมันไม่ตกนะคะ พัดก็เลยมาทดลองให้ทุกคนดูนะว่ามันจะตกหรือไม่ตกนะคะ โดยการเอาเกราะเนี่ยใส่ไว้ในตัวแล้วก็จะมาฆ่าตัวตายนะคะ โดยปกติเนี่ยพวกเกราะดาบอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะตกง่ายนะคะในเซิร์ฟ พี วี พี ก็คือแบบว่าถ้าตายเนี่ยคือตกแน่นอนนะ แต่อันนี้คือมันไม่ตกนะคะอ่ะแต่ถ้าเกิดดูรอบนึงอาจจะแบบดวงหรือเปล่าบังเอิญไม่ drop หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าพัดเนี่ยทดลองไปแล้วกี่ครั้งนะคะ เพื่อที่แบบจะดูว่ามันตกหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลย
I was looking into darkness, something to hold on. Found you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.
ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ เกราะเนี่ยไม่ตกจริงๆนะคะ มีแต่ของอย่างอื่นเนี่ยที่มันสามารถตกอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าอาจจะมีหลายคนที่สงสัยอยู่นะคะ ว่าเออถ้าเป็นอาวุธแล้วก็เกราะอื่นๆ ถ้าพกเยอะๆเนี่ยมันจะตกไหม อันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครเล่นสาย พี วี พี ก็จะรู้ดีว่ายิ่งเรามีของเยอะเนี่ยของก็จะยิ่งตกเยอะใช่ไหม พัดก็เลยมาทดลองแบบวัดใจไปเลยนะคะ เจนเจินเต็มตัวเลยนะ แล้วก็มีอาวุธเจนด้วยนะคะ เป็นอาวุธใหม่ ซึ่งอันเนี้ยก็มีกุญแจล็อกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพัดจะลองให้ทุกคนดูเลยนะว่ามันตกหรือเปล่า เขาบอกว่าตอนที่ลองเนี่ยพัดก็แบบใจหวิวมากเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยแม่งตกแล้วมีคนมาเก็บพอดีนี่คือพัดแบบหน้าแห้งเลยนะทุกคน <laughs> แต่สุดท้ายมันก็ไม่ตกนะคะ พัดก็ลองตายหลายรอบแล้วนะคะ ก็คือตายวนตายวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ตกจริงๆค่ะ อันเนี้ยพัดไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเกมเขาเซตให้มาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าอาวุธใหม่แล้วก็เอ่อเกราะที่เสริมมาใหม่ที่พัดทำเนี่ย มันไม่มีอันไหนตกได้เลยนะคะ ก็คืออันที่มีสัญลักษณ์รูปกุญแจล็อกเนี่ย มันไม่มีอันไหนตกเลยทุกคน คือพยายามแบบว่าฆ่าตัวตายหลายรอบ แล้วก็เปิดแดงทุกรอบด้วยนะคะ คือการเปิดแดงของพัดเนี่ยหมายถึงว่า เอ่อ ถ้าพัดตายเนี่ยมันจะไม่มีการคุ้มครอง ไม่มีโล่นะ เพราะว่าเราเปิดแดงถูกไหม แต่ก็ตามคลิปที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ จริงๆมันก็จะยาวกว่านี้นะ เพราะว่าพัดทดสอบตายหลายรอบมาก แต่ก็ทุกอย่างยังอยู่ครบค่ะ อันนี้ถ้ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ พัดก็คิดว่ามันดีนะ ตรงที่แบบว่าทุกวันนี้นะคะ ในสาย พี วี พี เนี่ยมัน พี เค ยากขึ้นทุกวัน เพราะว่าหนึ่งเลยคือเวทปลดนะคะ แล้วก็อะไรอีกต่างๆนานาทำให้แบบคนแบบไม่กล้าที่จะเล่น ไม่กล้าที่จะสู้นะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือแบบถ้ามันไม่สามารถหล่นได้จริงๆ พัดคิดว่าคนที่เล่นเซิร์ฟ พี วี พี เนี่ยก็น่าจะเริ่มแบบกล้าสู้กันมากกว่านี้นะคะ ก็คือกล้ามายิงกล้ามาอะไรเนาะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องห่วงของตัวอีกแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพัดไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือทีมพัฒนาเขาตั้งใจมาให้มันแบบล็อกแบบนี้เลยหรือเปล่านะ หรือว่าเออมันเป็นบั๊กแล้วเขาอาจจะแก้ไขในอนาคต อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แล้วก็ตอนที่พัดลองเนี่ยก็คือพัดยังแบบเพิ่งลองใหม่ๆ อาจจะแบบยังไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็รายละเอียดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตจากเนี้ยพัดก็จะพยายามมาบอกทุกคนนะ จริงๆเรื่องอาวุธแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยคือแบบอยากเมาส์นานมากเลยนะคะ แต่คิดว่าถ้าพูดคลิปนี้เนี่ยก็คงยังไม่จบสักทีเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้มาเมาส์ต่อกันในคลิปที่จะรีวิวอาวุธนะคะ แล้วก็อาจจะมีเมาส์กันในสตรีมบ้างยังไงก็ฝากเพื่อนๆรอติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าสรุปง่ายๆนะคะ ของที่เกาะใหม่นะคะ ในการอัปเกรดมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะที่อัปเกรดแล้วกับพวกอาวุธที่ทำขึ้นมานะคะ พวกดาบใหญ่เคียวที่มาใหม่เนี่ย มันไม่ตกจริงไหม ถ้าให้ตอบนะคะ ถ้าจากการทดลองตอนเนี้ยคือจริงค่ะ ก็คือเท่าที่พัดลองมันไม่ตกจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเปิดแดงหรือไม่เปิดแดงก็คือไม่ตกนะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ลองดูว่าถ้าสมมติมันพังอะไรเงี้ยมันจะตกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปรีวิวนะคะ ชุดเกราะแล้วก็มีแซมแซมอาวุธนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลของอาวุธมากกว่านี้เนี่ยก็รอติดตามนะคะ พัดพยายามที่จะหาอาวุธมารีวิวให้ทุกคนได้อยู่นะ แต่ก็ หายากนิดนึงเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็กำลังฟาร์มกันอยู่เนาะ มันเพิ่งเปิดมานะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าพัดจะมาลงเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยเนาะ สำหรับวันนี้พัดก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย